สวัสดีครับ วันนี้ครับผมมีเมนูเด็ดยอดฮิตนะครับที่ต้องบอกว่าติดคาเฟ่ไว้เนี่ยได้เปรียบแน่นอน เมนูนี้มีชื่อว่ามัทฉะยูซุเลมอนนั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาทำทั้งหมดสองสูตรด้วยกันครับก็คือสูตรเย็นและก็สูตรปั่นครับซึ่งแน่นอนว่าสองสูตรเนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องของรสชาติและความหวานผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่ครับของมิตรผลครับซึ่งเป็นน้ำเชื่อมสูตรละลายเร็วครับเหมาะสำหรับเครื่องดื่มเย็นครับแล้วก็เป็นน้ำเชื่อมนะครับสูตรเข้มข้นซึ่งเหมาะมากๆเลยสำหรับเครื่องดื่มที่เป็นเมนูปั่นนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มจากเมนูเย็นกันก่อนก่อนอื่นเลยวัตถุดิบในวันนี้ผมใช้เป็นน้ำส้มยูสุครับแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากญี่ปุ่นตัวนี้นะครับเราจะต้องเอามาเจือจางน้ำเล็กน้อยก่อนนั่นเองครับส่วนต่อมาครับก็จะเป็นตัวเลมอนครับซึ่งเลมอนตัวนี้เนี่ยผมใช้ในการตกแต่งเครื่องดื่มแล้วก็สุดท้ายเลยครับก็จะเป็นผงมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนแรกครับเรามาเริ่มกันเลยครับเราจะมาใส่ตัวน้ำส้มยูสุครับผมจะใช้น้ำส้มยูสุตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ก็ใส่ไปได้เลยครับต่อมานะครับก็จะใช้เป็น น้ำเปล่าครับเจือจางอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ นี่สุดท้ายนะครับด้วยความที่ตัวยูสุเนี่ยเปรี้ยวมากนะครับแต่ก็อร่อยมากเช่นกันเราต้องตัดความเปรี้ยวด้วยน้ำเชื่อมครับซึ่งวันนี้ผมจะใช้เป็นตัวน้ำเชื่อมสูตรละลายเร็วครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะสำหรับเครื่องดื่มเย็นมากๆเลยเพราะว่าพอใส่ปุ๊บเนี่ยละลายได้ทันทีนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องดื่มเนี่ยรสชาติละมุนกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นตัวนี้มีความหวานนะครับอยู่ที่หกสิบห้าบริกนะครับซึ่งก็จะมีความหวานน้อยกว่าตัวเข้มข้นเล็กน้อยนะครับเสร็จแล้วผมจะใส่น้ำเชื่อมตัวนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ปึ๊บ อ่า นี่เลยครับต้องบอกว่ามีความแบบ ละลายง่ายครับแล้วก็จะเหลวกว่าตัวเข้มข้นนะครับเราก็คนครับ ซึ่งเบสหลักนะครับของน้ำส้มยูสุก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปจะมาทำส่วนของมัทฉะกันครับวันนี้เนี่ยด้วยความที่เราใช้เป็นมัทฉะเพียวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราส่วนในการใช้เนี่ยครับต่อหนึ่งแก้วเนี่ยแนะนำก็คือแค่หนึ่งช้อนชาครับหรือว่าแค่ สองถึงสาม กรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็ให้เราใช้น้ำร้อนนะครับอยู่ที่ราวๆ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ นี่ใส่ไปเลย ครับแล้วก็คนได้เลยครับอ่า แล้วก็มาประกอบครับส่วนประกอบทั้งหมดที่เราทำไว้ครับให้เข้ากันนะครับก็เริ่มจากการเทน้ำส้มยูสุครับที่เราผสมเอาไว้นะครับลงในแก้วข้างล่างครับอ่าต่อด้วยนี่เลยครับมัทฉะที่เราละลายเอาไว้นะครับอ่า ก็ราดเบาๆข้างบนได้เลยครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะมีการใส่น้ำแข็งเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ให้ดูเต็มแก้วน่าทานยิ่งขึ้น โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาตกแต่งแก้วครับโดยการปักเลมอนครับครึ่งเสี้ยวเอาไว้นะครับแบบนี้ครับแล้วก็ปักโรสแมรี่ลงไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูมัทฉะยูซุเลมอนนะครับเป็นไงครับน่าทานไหมครับซึ่งต้องบอกว่าข้อดีของการใช้น้ำเชื่อมสูตรละลายเร็วนะครับทำให้เราทำเครื่องดื่มออกมาได้อย่างรวดเร็วครับและไม่ต้องห่วงครับว่ารสชาติเนี่ยจะไม่สม่ำเสมอกันเพราะรสชาติทุกถุงทุกแก้วนะครับจะเหมือนกันทั้งหมดครับและก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีเกล็ดน้ำตาลจะจับตัวเป็นก้อนหรือเปล่าครับเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยละลายได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง เอาละครับมาถึงจังหวะที่เราลอยคอเอ้ยรอคอยนะครับกับการชิมเครื่องดื่มแก้วนี้นะครับนี่ก็คนให้เข้ากันนิดนึงก่อนครับ หืม สดชื่นครับแล้วก็ต้องบอกว่าละมุนมากๆเลยกลมกล่อมมีความหอมแล้วก็เปรี้ยวยูสุเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเลยครับแล้วก็ยังมีความแบบมัทฉะครับปลายๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าละมุนมากๆเลยอร่อยจะต้องร้องขออีกแก้วแก้วนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับต่อไปเรามาทำเครื่องดื่มอีกแก้วหนึ่งครับเป็นสูตรเมนูปั่นกันบ้างครับตามไปชมกันเลยครับ เมนูปั่นนะครับผมใช้เป็นน้ำเชื่อมมิตรผลตัวนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสูตรเข้มข้นครับแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆเลยข้อดีก็ต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาและก็รสชาติเครื่องดื่มเนี่ยทุกแก้วก็คือเหมือนกันหมดเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความหวานอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด บลิกครับและเป็นสูตรพิเศษที่เขาใช้การแตกตัวของโมเลกุลครับทำให้น้ำเชื่อมเนี่ยไม่กลับมาเป็นเกล็ดน้ำตาลอีกแล้วนั่นเองด้วยนะครับเราต้องบอกว่าด้วยความที่พิเศษแบบนี้เนี่ยเวลาเอามาทำเป็นเมนูปั่นนะครับเครื่องดื่มทั้งแก้วเนี่ยก็จะได้รสชาติหวานที่กลมกล่อมทั้งแก้วครับและให้เนื้อสัมผัสที่เงาวาวครับเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับจากสูตรแรกนะครับก็จะใช้เป็นเหมือนเดิมครับน้ำส้มยูสุนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตร ครับก็จะใช้ ยี่สิบ เหมือนกับสูตรเย็นเลยนะครับอ่า ต่อไปเราจะใช้น้ำเปล่าครับอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร ครับ และก็ใช้เป็นน้ำเชื่อมนะครับสูตรเข้มข้นอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ครับ นี่เลยพอดีเป๊ะนะครับ สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็ใส่ไปได้เลยตัวนี้จะมีความเหนียวความหนืดกว่าสูตรละลายเร็วเล็กน้อยนะครับ และเราก็ คนนะครับให้ตัวส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะครับอ่าอันนี้เราได้เป็นเบสหลักแล้วนะครับต่อไปเราจะมาเริ่มทำเบสของมัทฉะนะครับเราจะใช้เป็นผงมัทฉะนะครับจากสูตรเดิมเนี่ยเราใช้หนึ่งช้อนใช่ไหมครับพอเป็นสูตรปั่นเนี่ยผมจะเพิ่มเป็นหนึ่งช้อนครึ่งนะครับซึ่งก็จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับและก็ใช้ นี่เลยครับ น้ำร้อนนะครับอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร ครับ นี่ หลังที่เราคนมัทฉะครับจนละลายดีแล้วนะครับเราก็มาเตรียมเอาส่วนผสมทั้งหมดครับใส่โถปั่นได้เลยครับนี่เลยครับเอาโถปั่นขึ้นมาครับ ใส่มัทฉะลงไปเลยครับ นี่และก็ใส่ตัวยูสุนะครับลงไปส่วนผสมเนี่ยครับจะอยู่ที่ราวๆสักหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับก็คือเป็นสัดส่วนของน้ำนะครับโอเค แล้วก็ใส่น้ำแข็งครับซึ่งสูตรนี้เราใช้เป็นสูตรแก้ว 16 ออนซ์นะครับก็ใช้น้ำแข็งเต็มแก้วเลยครับเทไปเลย Let's go ไปปั่นกันครับ คราวนี้เราจะมาจัดเสิร์ฟกันครับนี่เลยแล้วก็เอาเครื่องดื่มที่เราปั่นแล้วครับ ใส่ลงในแก้วเลยครับ นี่ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่บอกเข้ากับอากาศร้อนแบบนี้มากเลยครับแล้วก็ทานเนี่ยได้ถึงความสดชื่นครับความเปรี้ยวครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งเครื่องดื่มครับให้ดูมีสีสันแล้วก็น่าทานมากขึ้นครับแล้วก็ปักโรสแมรี่ครับลงไปเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูมัทฉะยูซุเลมอนสูตรปั่นนั่นเองครับ ผมจะชิมแล้วนะครับกับเครื่องดื่มแก้วนี้ครับสูตรปั่นนะครับ อืม ดีมากนะครับต้องบอกว่าถึงเป็นสูตรปั่นแต่ว่ามีความเข้มข้นความหวานกลมกล่อมได้ดีมากๆเลยแล้วก็ถือว่าเป็นเมนูที่สดชื่นเอาไปทำขายดีมากๆนะครับต้องบอกว่าน้ำเชื่อมมิตรผลนะครับสูตรเข้มข้นสูตรนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยครับสำหรับเครื่องดื่มที่เป็นเมนูปั่นครับแต่เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่แค่เครื่องดื่มเท่านั้นสูตรนี้เนี่ยยังเหมาะกับอาหารเบเกอรี่นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยซึ่งต้องบอกว่าครอบคลุมมากๆฉะนั้นเนี่ยใครที่เปิดร้านเครื่องดื่มนะครับร้านอาหารน้ำเชื่อมนะครับมิตรผลทั้งสองสูตรถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆประหยัดนะครับแล้วก็รวดเร็วทำให้รสชาติคงที่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ไม่เสียเวลาในการขายของคุณนั่นเองใครชอบเมนูดีๆแบบนี้ชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของ Worldwide Coffee สำหรับวันนี้รายการ Easy Coffee ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย อาริกาโต